ค่ะวันนี้นะคะ เราจะมาเล่นฮูลาฮูป
ทำไมจะต้องพูดพร้อมกันสวัสดีเอาเป็นธรรมชาติก็ได้ลูกอ่ะพี่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาเล่นฮูลาฮูป
ให้พี่มินาสอนน้องใช่ไหมคะ
ใช่
อ่าฮะมิลินเล่นมากี่วันแล้วคะเนี่ย
1 วัน
1 วันเหรอคะเพิ่งได้มาเมื่อวานใช่ไหมนี่ใช่ไหมคะ
ใช่
อ่าฮะ
สีเหลืองสีชมพู แล้วก็สีเขียวแล้วก็สีม่วงค่ะ
โอเค
จะปรับไหมปรับไซส์ไหมมันใหญ่กันไปไหมโอ้ใหญ่ไป
โอ้โหต้องปรับอีกเหรอเนี่ย
เดี๋ยวน้องปรับเองเดี๋ยวน้องปรับเอง
เอาไม่ทะเลาะกันค่ะ
เพื่อนดูกันอยู่นะฮะ
อุ้ย อ่าฮะโอเค เอามาเอานั้นมาให้แม่มา
ไม่เดี๋ยวหนูจะเอาเป็นไม้ลูกเสือ
แล้วหนูจะจับได้เหรอคะเอามาให้แม่กัน
โอเค
ไปให้พี่มิดาทำให้ดูก่อนไหม
ไม่
โอเคพร้อมเลย1 2 3นับเลยนะ1 2 3 4 5จบกัน
ทำไมงั้นหนูก็ต้องเติมอันนี้
ไม่เอาหนูถนัดแบบไหนคะ
หนูถนัดแบบ ตอนนี้เพื่อนๆดูกันยังคะ
มีคนดูตั้ง1 คนแน่
0
แม่ไงแม่ดูอยู่
ไม่
เราก็ไม่เห็นเป็นไรเลยอันนี้เราทดลองเฉยๆเราไม่เป็นไรหรอกลูก
อ๋อก็หนูอยากให้เพื่อนๆเห็น
อ่ะน้องสิ
ไม่อยากให้เพื่อนๆเห็น
อ่ะมิลิน นี่ <laughs> มันใช่ไหมมันใช่ไหมคะ
โอ้ยน้อยความรักความเมตตา
อ่ะพี่มิดาเล่นรอน้องก่อนลูก ได้ยังได้ยังได้ยัง
ใส่เสร็จแล้วก็คงเมื่อยหมดแล้ว
แต่เสร็จก็หมดแรงพอดีอ่ะ
ไม่หมดแรง
โอเคค่ะเริ่มนะ1 2 3ไปโอ้ย
เราจะนับให้ถึง6นะ
โอเคค่ะนับเลยค่ะ
คนดู1 2 3 4มีคนดู1คนแล้วเหรอ
เอาไม่เป็นไรค่ะต้องค่อยๆฝึกค่ะไม่หลุดอ่ะ ไปทางนู้นค่ะสวัสดีค่ะแม่อากร
สวัสดีค่ะวัน
ไม่ต้องวันนี้แล้วค่ะ
ต้องวันนี้แล้ว
อ่ะเริ่มเลยค่ะแม่ทำยังไงแม่ยังทำไม่เป็นนะคะ เดี๋ยวนะคะมันแชทตรงไหนเนี่ย
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวนะ แม่พิมพ์ไม่เป็น
พิมพ์ไม่เป็นเหรอ
ไม่ใช่ อันนี้เพิ่งลอง test ครั้งแรกนะคะ สวัสดีค่ะอากรขอบคุณนะคะ เห็นไหมอากรบอกว่าเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณค่ะไหนขอบคุณค่ะสิ
ขอบคุณค่ะ
<laughs>
แล้วเราขอทำบ้างขอทำบ้างขอทำบ้าง
เดี๋ยวนะ แม่จะพิมพ์ยังไงเนี่ยโอเค เก่งมากค่ะ อ่ะน้องไปเล่นสิคะ
ไม่พี่ดาวไม่
อ่ะน้องน้องมิลินก็ไปเล่นด้วย เร็ว
ตอนนั้นพี่ดาวยังให้หนูเล่นคนเดียวเลย
<laughs> เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวพี่มิลินได้100 ครั้งแล้วเนี่ย เร็ว อ่ะหนึ่งสองสามไปเลยซ้อมซ้อมไม่เป็นไรค่ะ
พี่ดาวต้องจุดตรงรถของพี่ดาวแข็งแรงกว่า
อ่ะฮะ
ทำไปตามนี้
หนึ่งสองสามโอ้โหย
นับก่อนนะหนึ่งสองสามสี่ห้า
หนึ่ง สี่ห้าเย่ได้ห้าแล้ว
เย้ ได้ห้าตอนนี้ยังไม่มีคนกดไลค์เลยเหรอ
โอเค ไม่นี่ไงคะมีสองคนด้วย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ไอ้แม่ใส่
เก้า
เก้าแล้วเดี๋ยวนะ เอ๊ะพี่สั่งให้แม่
หนึ่งสองสามสี่ห้า
พิมพ์ยังไงนะ
แม่พิมพ์ไม่เป็นค่ะขอไปถามค่ะ
ไม่ใช่มันชัดยังไงอะคะ
อะไรนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ใส่กางเกง
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน
ไม่สองคนเราจะเช็ดผนังให้เลย
โอเคค่ะหนูจะชิดผนังให้เลยค่ะ อ่ะหนึ่งสอง
ไม่ได้ขำพี่ไม่ได้ขำพี่แค่ทำเสียง
อ่ะเก่งมากเก่งมากหนึ่งสองสามไป
มีคนดู
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเย
มีคนดูอยู่สองคน
้ สองคนเนี่ย
ไหนขอดูหน่อย
นี่ไงคะตรงนี้เห็นไหมคะ นี่โอเค
แม่กับลุงไปขอลองทำบางๆบ้างสิไม่
อ่าอ่าเอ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 า
ได้ แม่ซื้อให้น้อง
โอเคก็ให้พี่เล่นด้วยไม่เป็นไร
ไม่ใช่ซื้อให้น้องคนเดียวใช่ไหมแม่
ใช่ค่ะป่ะให้พี่มินาฝึกให้พี่มินาฝึกมั่ง
โอเค
อ่ะ หนึ่งสองสามไป
ให้มันบาง
เธอเก่งมาก
มันบางมันบาง
อันนี้คืออะไรอ่ะลูกเดี๋ยวกันนะ
เอ้ย
โอเคงั้นเดี๋ยวแม่ค่อยลองใหม่นะคะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะกันสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ